สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็มี รอกหยดน้ำนะครับ ราคาย่อมเยานะครับสำหรับมือใหม่มือเก่านะครับ วันนี้นำมาแนะนำให้กับพี่ๆได้รับชมกัน ก็เป็นรอก Tx100 นะครับ Tx100 เนี่ยนะครับ ก็เป็นรอกที่ราคาย่อมเยานะครับ ที่สำคัญนะครับรอกตัวนี้นะครับ มีอะไหล่หลังการขายนะครับ ไว้บริการให้กับพี่ๆนะครับ ที่สั่งซื้อทั้งออนไลน์นะครับ แล้วก็หน้าร้านนะครับ นี่นะครับ ผมสั่งมานะครับ เป็นเบื้องต้นนะครับ กับอะไหล่ในเบื้องต้นที่เราจะต้องเจอปัญหากันบ่อยๆ ก็คือเขาควายและตัวหนอนนะครับ รวมถึงนะครับฝาปิด เขาควายนะครับ นี่นะครับก็ สั่งมานะครับ เบื้องต้นให้กับพี่ๆที่ใช้งาน เพราะว่าผมก็ขายมาร่วมๆ สี่สิบห้าสิบ ตัวแล้วนะครับ กับรอกตัวนี้ วันนี้ก็เลยต้อง spare ไว้บ้างนะครับ เพราะว่าอาการตอนนี้ยังไม่เจอ feedback นะครับ กับปัญหาของรอกหลังการขายตอนนี้ยังไม่เจอ แต่ผมนะครับเตรียมไว้ให้ในเบื้องต้น ที่มันต้องเจอหลักๆเลยนะครับ เขาควายตัวหนอนเนี่ยผม spare ไว้ให้เลยนะครับที่ร้านนะรอก Tx100 นะครับ มีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ ระบบลูกปืนหล่อลื่นให้มานะครับ คับจอเลยนะครับ สิบบวกหนึ่ง ball bearing นะครับ ระบบลูกปืนให้มาเนี่ย สิบบวกหนึ่ง ball bearing นะครับ ตอนนี้น่าจะมี tester นะครับที่ใช้กับรอกตัวนี้อยู่บ้างพี่ๆลองไป search หาได้เลยนะครับ กับรอกตัวนี้นะครับ ตกได้ทั้งงานปลาช่อน งานชะโด งานกระสูบ งานกะพงนะครับรอกตัวนี้ถือว่าเป็นรอกที่ราคาไม่แพงนะครับ ย่อมเยาแล้วก็ใช้งานได้หลากหลายครอบคลุมมากนะครับ ระบบลูกปืนหล่อลื่น สิบบวกหนึ่ง นะครับ กับอัตราทดที่นะครับ หกจุดสาม นะครับ น้ำหนักเบรกที่ให้มานะครับ หกกิโลนะครับ ตัวนี้ หกกิโลนะครับ ให้มา หกกิโลนะครับ spool นะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับ spool เป็นอลูมิเนียม นะครับ Body เนี่ยนะครับ body เนี่ยเป็นกาไฟนะครับเป็นกาไฟนะครับ body เป็นกาไฟนะครับ เอ่อแหวนวงในนี่นะครับคุณภาพพิเศษหน่อยนะครับกับแหวนวงในตัวนี้นะครับเป็นทองเหลือง นะครับเป็นทองเหลือง นะครับอย่างดีทนทานนะครับไม่แตกง่ายนะครับรุ่นอื่นๆรุ่นนะครับทั่วๆไปอาจจะเป็นตัวเซรามิกตัวนี้เป็นทองเหลืองให้นะครับตัวนี้เป็นทองเหลืองให้ก็ค่อนข้างจะทนทานหน่อยนะครับกับรอกตัวนี้ Tx100 นะครับมีทั้งหมุนซ้ายและหมุนขวานะครับ knob นะครับเป็นยาง อี วี เอ อย่างดีนะครับแขนหมุนเนี่ยจับกระชับมือ นะครับ แขนหมุนเนี่ยจับกระชับมือ ก็ นะครับ ใช้งานง่ายนะครับทั้งมือสมัครเล่นมือใหม่มือเก่าใช้งานได้หมดเลยนะครับ ใช้งานได้หมดเลยนะครับตัวนี้กับรอก Tx100 นะครับลูกปืน สิบบวกหนึ่ง ball bearing เนี่ยถือว่าลื่นมากๆนะครับพี่ๆถนัดซ้ายถนัดขวาใช้ได้หมดนะครับแล้วก็อะไหล่หลังการขายนะครับพร้อมบริการไม่ต้องกลัวนะครับถึงจะเป็นรอกที่มีราคาถูกแต่เรามีอะไหล่หลังการขายให้นะครับเพราะว่าเราได้คุยกับทางบริษัทไว้แล้วนะครับพี่ๆที่สนใจนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับทางร้านมีบริการจัดส่งให้นะครับกับรอก Tx100 นะครับรอกคุณภาพอีกตัวหนึ่งที่นำมาแนะนำพี่ๆให้รู้จักนะครับแล้วก็ หาซื้อไปใช้กันนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่ติดตามมากครับสวัสดีครับ